สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะหวานๆก็จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูโกโก้ดิบค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะมาก๊อปปี้สูตรโกโก้อาม่าและสูตรโกโก้ตายาย เจ้าดังแห่งเมืองปากน้ำสมุทรปราการกันนะคะ และวันนี้เราก็ไม่ได้ทำเฉพาะโกโก้นะคะ เราก็จะทำโอวัลตินดิบแล้วก็ชาเขียวดิบด้วยค่ะ เพราะว่าเราเห็นในคลิปรีวิวของร้านตายายนะคะ เขาจะมีเมนูโอวัลตินดิบแล้วก็ชาเขียวดิบ แล้วก็พวกเผือกหอมดิบอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะเลยค่ะ แต่ว่าในส่วนของร้านอาม่านะคะ ก็จะมีเฉพาะโกโก้ดิบนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะทำเป็นชาเขียวแล้วก็โอวัลตินดิบเหมือนร้านของตายายด้วยค่ะ อันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันก่อนเลยนะคะ วัตถุดิบของเรานะคะ ก็จะมีอยู่ 3 อย่างค่ะ เราจะพยายามใช้วัตถุดิบให้เหมือนกับของอาม่าแล้วก็ของตายายให้มากที่สุดนะคะ ที่เห็นในคลิปรีวิวก็จะเป็นนมข้นหวาน นมข้นจืดนะคะ แล้วก็ผงชนิดต่างๆค่ะสำหรับนมข้นหวานแล้วก็นมข้นจืดก็จะเป็นของคาร์เนชั่นนะคะ วันนี้เราก็จะใช้เป็นของคาร์เนชั่นค่ะ เพื่อที่จะได้รสชาติใกล้เคียงที่สุดนะคะและสำหรับผงโกโก้ร้านอาม่าเราก็ไม่รู้นะคะว่าอาม่าแกใช้ผงโกโก้ยี่ห้อไหน แต่ว่าร้านตายายนะคะ เห็นในคลิปรีวิวจะเป็นผงโกโก้ของดัสค่ะ แต่ถ้าอยากจะทำก็สามารถเลือกใช้ผงโกโก้ตามที่เรามีอยู่ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ และวันนี้หวานๆก็จะใช้เป็นผงโกโก้ของลิตเติ้ลค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผงชาเขียวสำเร็จรูปค่ะ วันนี้จะใช้เป็นผงชาเขียวญี่ปุ่นของอี้เหวินนะคะ แล้วก็อันนี้ผงโอวัลตินค่ะ จะใช้เป็นผงโอวัลตินสูตร 3 ค่ะ จะได้เข้มข้นค่ะ แล้วก็นมข้นจืดค่ะ นมข้นหวานค่ะ ก็จะใช้เป็นของคาร์เนชั่นทั้ง 2 ตัวเลยนะคะ เพราะว่าเห็นในคลิปรีวิวทั้ง 2 ร้านก็จะใช้เป็นของคาร์เนชั่นนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะใช้เป็นของคาร์เนชั่นค่ะ เพื่อที่จะได้ให้เหมือนมากที่สุดนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ วันนี้ก็จะทำเป็นแก้วใหญ่เลยค่ะ แก้วถัง 32 ออนซ์ จะได้เหมือนกับร้านอาม่าแล้วก็ร้านตายายนะคะ จะเริ่มทำจากโกโก้ก่อนแล้วกันนะคะ ก็จะหาแก้วหรือว่าถ้วยตวงหรือว่าภาชนะอะไรก็ได้นะคะ มาไว้สำหรับคนส่วนผสมค่ะ และวันนี้เราจะทำสูตรต่อ1แก้วนะคะ แก้วใหญ่เลย แก้ว 32 ออนซ์ค่ะ ก็จะใช้นมข้นหวานอยู่ที่ 100 ml ค่ะ แต่ว่าในส่วนของอาม่านะคะ แกก็จะผสมโกโก้ในหม้อใหญ่ๆเลยนะคะ แล้วค่อยมาแบ่งใส่แก้วทีละแก้วนะคะ แต่ว่าวันนี้เราทำต่อ1แก้ว เราก็จะใช้ส่วนผสมก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็จะพยายามทำให้ใกล้เคียงกับของอาม่ามากที่สุดนะคะ จากนั้นก็จะตามด้วยผงโกโก้เลยค่ะ โดยจะใช้ผงโกโก้อยู่ที่ 4 ช้อนโต๊ะนะคะ วันนี้ก็จะทำเข้มข้นหน่อยนะคะ เพราะว่าเราทำแก้วใหญ่แก้ว 32 ออนซ์นะคะ ก็จะใส่ผงโกโก้ไปที่ 4 ช้อนโต๊ะเลยค่ะ หรือว่าใครชอบเข้มมากๆก็สามารถเพิ่มได้นะคะ นี่ค่ะ 4 ช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้เหลือนิดหน่อยนะคะ ขอใส่เพิ่มแล้วกันนะ หลังจากนั้นเราก็จะคนเลยค่ะ คนให้ผงโกโก้กับนมข้นหวานเข้ากันดีนะคะ และระหว่างคนนะคะ เราก็จะเติมนมข้นจืดลงไปทีละนิดนะคะ เพื่อที่จะคนได้ง่ายขึ้น แล้วก็ไม่ให้เขาหนืดจนเกินไปค่ะ ถ้าเขายังคนยากแล้วก็หนืดจนเกินไปนะคะ ก็สามารถเติมนมข้นจืดลงไปอีกนิดหน่อยได้ค่ะ แต่ว่าอย่าใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวเขาจะเหลวจนเกินไปค่ะ ค่อยๆใส่ทีละนิดก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ คนมาเรื่อยๆก็ประมาณนี้ก็น่าจะใช้ได้แล้วนะคะ นี่เลยค่ะ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ก็สามารถนำไปเทใส่แก้วได้เลย แต่ว่าวันนี้เราจะพักเขาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปทำเป็นโอวัลตินกับชาเขียวก่อนนะคะ แล้วค่อยรอเทใส่แก้วพร้อมกันเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำเป็นชาเขียวกันเลยนะคะ เป็นชาเขียวดิบค่ะ โดยจะใช้ผงชาเขียวสำเร็จรูปค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยนมข้นหวานเลยค่ะ โดยเมนูชาเขียวนะคะ เราจะใช้นมข้นหวานอยู่ที่ 80 ml ค่ะ เพราะว่าในผงชาเขียวนะคะ เขาจะมีความหวานอยู่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะลดนมข้นหวานลงมาเหลืออยู่ที่ 80 นะคะ แต่ถ้าใครชอบหวานนะคะ ก็สามารถเพิ่มนมข้นหวานได้ค่ะ และต่อไปก็ตามด้วยผงชาเขียวเลยค่ะ จะใช้เป็นผงชาเขียวสำเร็จรูปนะคะ เพราะว่าแอบเห็นรีวิวของร้านตายาย ใช้เป็นผงชาเขียวสำเร็จรูปค่ะ แต่ว่าไม่รู้นะคะว่าเขาใช้ผงชาเขียวยี่ห้อไหน แต่ว่าวันนี้เราใช้เป็นผงชาเขียวญี่ปุ่นของอี้เหวินค่ะ ก็จะใส่ประมาณ 4 ช้อนโต๊ะนะคะ เพราะว่าเราทำแก้วใหญ่ค่ะ แก้ว 32 ออนซ์ จะได้เข้มข้นเข้มข้นนะคะ จากนั้นก็คนเลยค่ะ คนให้นมข้นหวานแล้วก็ผงชาเขียวเข้ากันเลยค่ะ เติมนมข้นจืดลงไปนิดหน่อยค่ะ แล้วก็คนเลยค่ะ ชาเขียวนี่เขาก็จะคนง่ายกว่าผงโกโก้หน่อยนะคะ นี่ค่ะ คนมาสักพักก็ได้แล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะพักเขาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปทำโอวัลตินกันต่อเลยค่ะ และสำหรับเมนูโอวัลตินนะคะ เราก็จะทำแก้ว 32 ออนซ์เหมือนกันค่ะ โดยจะใช้นมข้นหวานอยู่ที่ 80 ml ค่ะ ความหวานสามารถปรับได้ตามชอบได้เลยค่ะ แต่อย่าลืมนะคะว่าในตัวผงโอวัลตินเขามีความหวานอยู่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นระวังเรื่องความหวานด้วยนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยผงโอวัลตินเลยค่ะ วันนี้ก็จะใช้เป็นผงโอวัลตินสูตร 3 ค่ะ จะได้เข้มข้นนะคะ โดยจะใช้ผงโอวัลตินอยู่ที่ 5 ช้อนโต๊ะค่ะ ผงโอวัลตินนี่เราจะใส่เยอะกว่าผงโกโก้แล้วก็ผงชาเขียวนะคะ เพราะเราต้องการความหอมเข้มข้นของโอวัลตินค่ะ ถ้าใส่น้อยก็อาจจะไม่ได้รสชาติของโอวัลตินนะคะ ก็ใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ คนยากก็เติมนมข้นจืดลงไปนิดหน่อยค่ะ แล้วก็คนเลยค่ะ คนให้เข้ากันเลย นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ใช้ได้แล้วค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันต่อเลยค่ะ ต่อไปเราก็นำแก้วไปใส่น้ำแข็งเลยค่ะ วันนี้เราใช้เป็นแก้วใหญ่นะคะ แก้วถัง 32 ออนซ์เลยค่ะ จะได้เหมือนกับร้านอาม่าแล้วก็ร้านตายายนะคะ นี่เลยค่ะ แก้ว 32 ออนซ์นะคะ ใหญ่มาก ใส่น้ำแข็งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยจะใช้เป็นน้ำแข็งบดละเอียดค่ะ เพราะว่าร้านอาม่ากับร้านตายายเขาก็ใช้เป็นน้ำแข็งบดละเอียดนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้น้ำแข็งบดละเอียดค่ะ เพื่อที่จะได้เหมือนที่สุดนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่นมข้นจืดนะคะ จะใช้เป็นนมข้นจืดคาร์เนชั่นค่ะ ก็จะใส่ไปประมาณ 3/4 ของแก้วนะคะ ใส่ไปเลย ก็จะประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำโกโก้ดิบที่เราผสมไว้นะคะ มาเทใส่ด้านบนเลยค่ะ เทลงไปเลย เสร็จแล้วค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ แก้วใหญ่มาก นี่ค่ะ แล้วก็ปิดฝาได้เลยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำเมนูต่อไปกันต่อเลยค่ะ ต่อไปก็เป็นชาเขียวเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะนำแก้วไปใส่น้ำแข็งมาเลยค่ะ ก็จะใช้เป็นน้ำแข็งบดละเอียดเหมือนกันนะคะ จากนั้นก็ใส่นมข้นจืดคาร์เนชั่นลงไปเลยค่ะ 3/4 ของแก้ว 32 ออนซ์นะคะ แต่ว่าแก้วนี้เดี๋ยวเราจะตวงให้ดูค่ะ ว่า 3/4 ของแก้ว 32 ออนซ์ เราจะใช้ประมาณกี่ ml นะคะ เดี๋ยวจะลองใส่ไปสักประมาณ 150 ml ดูก่อนค่ะ นี่นะคะ เทไปเลย โอเคค่ะ ก็พอดีเลยนะคะ ก็จะใส่ประมาณนี้ค่ะ 150 ml นะคะ ต่อแก้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็เทชาเขียวดิบที่เราผสมไว้นะคะ เทใส่ลงไปด้านบนเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาได้เลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้แล้วนะคะ ชาเขียวดิบค่ะ ต่อไปเราไปทำเมนูต่อไปกันต่อเลยค่ะ น้ำแข็งแก้ว 32 ออนซ์นะคะ จากนั้นก็ใส่นมข้นจืดคาร์เนชั่นลงไปเลยค่ะ ตามด้วยโอวัลตินดิบที่เราผสมไว้แล้วนะคะ เทใส่ลงไปด้านบนเลยค่ะ นี่ค่ะก็ได้แล้วนะคะสำหรับโอวัลตินดิบค่ะ ก็ปิดฝาได้เลยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยทั้ง3เมนูแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ก่อนทานก็คนสักหน่อยนะคะ หรือว่าถ้าใครชอบกินแบบหนึบๆเหนียวๆนะคะ ก็สามารถใช้ช้อนตักทานได้ค่ะ นี่เลยค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะขอชิมก่อนนะคะ มันอร่อยอ่ะทุกคน มีความเข้มข้นของโกโก้นะคะ แล้วก็ความมันนะคะ ดูดเข้าไปก็หวานกำลังพอดีเลยค่ะสูตรนี้ แต่ถ้าเราดูดเจอก้อนโกโก้ที่เป็นหนึบๆอะค่ะ เขาก็จะมีความหวานนิดๆนะคะ คือทานแล้วก็อร่อยกลมกล่อมนะคะ คือก่อนหน้านี้ก็เคยทำนะคะ แต่ว่าจะใช้เป็นนมสดเมจินะคะ ไม่ได้ใช้นมคาร์เนชั่นนะคะ ก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้อร่อยขนาดนี้นะ แต่พอมาทำสูตรนี้นะคะ ทุกคนคือมันมันแล้วก็อร่อยเข้มข้นกลมกล่อมอะค่ะ เป็นเพราะอะไร เป็นเพราะคาร์เนชั่นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวเรามาลองชิมชาเขียวกันต่อเลยนะคะ สำหรับรสชาติของชาเขียวนะคะ ก็โอเคนะ ก็อร่อย ตอนแรกคือไม่ได้คาดหวังเลยกับชาเขียวนะคะ เพราะว่าใช้เป็นผงสำเร็จรูปทำเนาะ แต่ทำออกมาแล้วมันก็อร่อยอะทุกคนก็ ไม่รู้ว่าอร่อยเพราะอะไร เพราะคาร์เนชั่นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ มันก็จะมันๆหอมๆนะคะ แนะนำให้ใช้เป็นผงชาเขียวญี่ปุ่นนะคะ จะได้หอมๆนะ แต่ว่าอันเนี้ยยังติดหวานอยู่นิดนึงนะคะ ส่วนตัวคิดว่ามันยังหวานเกินไปนิดนึง แต่ถ้าใครไม่ชอบหวานนะคะ ก็สามารถลดนมข้นหวานลงได้ เพราะว่าในตัวผงชาเขียวสำเร็จรูปเขาก็จะมีความหวานมาอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าใครชอบหวานสูตรนี้ก็อาจจะบอกว่าพอดีก็ได้นะคะ ยังไงก็ลองไปปรับกันดูเนาะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติของโอวัลตินกันต่อเลยค่ะ ค่ะสำหรับโอวัลตินนะคะก็อร่อยเหมือนกันค่ะ ก็เข้มข้นกลมกล่อมนะคะ มันๆหอมๆโอวัลตินนะคะ พอดูดเข้าไปเจอก้อนโอวัลตินนะคะ ก็จะมีความหวานนิดๆนะคะ แต่ว่าสูตรนี้ส่วนตัวก็ยังมองว่า หวานนิดนึงนะคะ แต่ถ้าใครชอบหวานก็อาจจะมองว่ามัน หวานกำลังพอดีนะคะ แต่ส่วนตัวนี่คิดว่าลดความหวานลงมาอีกนิดนึงก็จะดีนะคะ เพราะว่าในส่วนตัวของผงโอวัลตินเขาก็มีความหวานมาอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ ก็ลองไปปรับกันดูได้ค่ะ โอเคค่ะ ก็จะสรุปทั้ง3เมนูนะคะ ก็อร่อยทั้ง3เมนูค่ะ แต่ว่าที่สุดก็คงจะเป็นโกโก้นะคะ ที่มีความเข้มข้นหอมโกโก้นะคะ อร่อยกลมกล่อมหวานมันค่ะ สำหรับแก้วนี้นะคะก็จะเป็นแก้วถัง 32 ออนซ์ค่ะ ซึ่งจะมีขนาดที่ใหญ่มากเลยนะคะทุกคนเนี่ยเลยค่ะ อันนี้ส่วนตัวกินคนเดียวไม่หมดนะ สงสัยต้องเก็บไว้กิน 3 วันนะคะถึงจะหมด กินเยอะๆก็ไม่ดีนะคะทุกคน เพราะว่าในส่วนผสมของ 1 แก้วนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นส่วนผสมของนมข้นจืดคาร์เนชั่นใช่ไหมคะ ซึ่งเราใช้เป็นคาร์เนชั่นเอ็กตร้าเนาะ แต่ว่าคาร์เนชั่นเอ็กตร้าเนี่ยเขาเป็นครีมเทียมข้นจืดนะคะ เขาไม่ใช่นมสดนะคะ มีหลายคนเข้าใจผิดคิดว่าเป็นนมสดนะคะ แต่ที่จริงเขาคือครีมเทียมชนิดน้ำค่ะ ซึ่งกินเยอะก็จะไม่ดีต่อร่างกายนะคะ แต่ว่าเรื่องความอร่อยเนี่ยเขาอร่อยจริงค่ะ เวลาเอามาใส่เครื่องดื่มใช่ไหม เขาก็จะช่วยเพิ่มให้ความมันความหอมขึ้นค่ะ สังเกตร้านนมเหนียวไหมคะ ส่วนมากร้านนมเหนียวที่เขาขายเขาจะใช้เป็น นมข้นจืดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็ช่างนะคะ คือส่วนมากจะไม่ค่อยเห็นร้านนมเหนียวใช้นมสดจริงๆนะคะ เขาจะใช้เป็นนมข้นจืดค่ะ เพราะว่าตัวนี้เขาจะช่วยให้อร่อยกลมกล่อมขึ้นนะคะ มิน่าล่ะส่วนมากนมเหนียวเขาถึงขายดีกันนะทุกคน คิดว่าความอร่อยมันต้องอยู่ตรงนี้แน่เลย มันต้องอยู่ตรงนมข้นจืดแน่เลยทุกคน โอเคค่ะ ยังไงก็ลองไปทำแล้วก็ลองไปชิมกันดูนะคะ ว่ามันจะอร่อยหรือว่าจะชอบหรือไม่ชอบนะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปเมนูใหม่ๆของเราค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ